พ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้า
สวัสดีครับ พี่นักเรียนเตรียมทหารวรัญยูนคเรศชื่อเล่นชื่อตะวันครับ พี่อยู่เหล่าตำรวจครับ วันนี้พี่อยากจะฝากถึงน้องๆ พี่อยากให้น้องๆ อย่าชะล่าใจนะครับ ถึงมันเป็นการเรียนออนไลน์ แต่ขอให้น้องตั้งใจ มีความซื่อสัตย์กับตนเองครับน้อง ต่อให้คะแนนสอบของน้องที่โผล่มาในคะแนนในออนไลน์มันดี แต่น้องไม่ได้ความรู้มันก็ไม่ได้ครับ อยากให้ทุกครั้งที่สอบน้องตั้งใจทำด้วยตัวเอง คะแนนของให้มันเป็นคะแนนที่เป็นของตัวเอง หากน้องได้ไปโรงเรียนแล้ว ขอให้น้องอย่าติดเพื่อนนะครับ เพื่อนบางทีอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเรา แต่เพื่อนอาจจะพาเราล่มได้ เพราะเพื่อนไม่ได้มาเส้นทางเดียวกับเราครับน้อง อดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่าครับน้อง คนเก่งแพ้คนขยันครับ เป็นไปได้อยากให้น้องสอบติดภายในปีแรกนะครับ พี่ไม่อยากให้พ่อแม่น้องๆเสียเงินเยอะ ไม่อยากให้น้องเหนื่อย สอบติดปีที่สองมันจะกดดันมากขึ้นครับน้อง สุดท้ายนี้นะครับ พี่อยากฝากบอกถึงน้องๆว่า คนสอบครับน้องมันมีเป็นหมื่น รับจริงมารับแค่ไม่กี่ร้อยนะครับ ถ้าน้องขยันน้องให้ใจมันเต็มร้อยหนึ่งในร้อยนั้นครับ ต้องมีชื่อน้องติดอยู่แน่นอนครับ พี่จะรอเจอน้องข้างในนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนักเรียนเตรียมทหารณรงค์ชัยสาแลทองครับ ชื่อเล่นชื่อน็อตนะครับ อยู่เหล่าตำรวจนะครับ สำหรับผมนะครับ สิ่งที่ทำให้พี่มีทุกวันนี้ได้นะครับ พี่อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับ เคล็ดลับในการสอบเข้าเตรียมทหารนะครับสำหรับพี่นะครับ คือการเรียนในห้องให้เข้าใจครับ ไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยสงสัยให้ถามอาจารย์ให้เรียบร้อยครับ แบบทะลุปูโป่งเลยครับ แล้วพอเข้าใจเสร็จปุ๊บเนี่ยกลับมาบ้านนะครับ กลับมาทบทวนทำโจทย์ทำซ้ำหลายๆรอบ สักข้อละ สองถึงสาม รอบ ถ้าหากว่ามันยังไม่ชำนาญพอเนี่ยให้ทำสัก ห้าถึงหก รอบเลยครับ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ย ซึมซับความรู้นั้น แล้วทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ยิ่งขึ้นครับ ที่อยากฝากถึงน้องๆที่กำลังท้อแท้นะครับ ในตอนนี้ คนที่ เราคิดเนี่ยว่าเราลำบากแล้วใช่ไหมครับ แต่ยังมีคนที่ลำบากกว่าเราอีกครับ นั่นก็คือพ่อแม่คนข้างหลัง คนที่ยังรอความสำเร็จของเราอยู่ครับ ถ้าหากน้องทำมันสำเร็จแล้วเนี่ย คนข้างหลังน้อง ก็จะยินดีมีความภาคภูมิใจไปกับน้องครับ สุดท้ายนี้พี่ก็อยากขออวยพรให้น้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวสอบในปีนี้ จงประสบผลสำเร็จในการสอบในปีนี้ได้ตรงตามที่เราที่น้องๆเลือกและหวังไว้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่นักเรียนเตรียมทหารคงกิจอินน้อยนะครับชื่อเล่นชื่อพี่ราม เหล่าตำรวจครับ วันนี้นะครับพี่จะมาฝากแนวทางการเตรียมตัวสอบเข้าเตรียมทหารนะครับสำหรับพี่นะครับพี่ก็ใช้เวลาในการเตรียมตัว ในระหว่างที่พี่เป็นนักเรียนนายสิบตำรวจอยู่ครับ พี่ก็ใช้เวลาในการอ่านหนังสือครับพี่จะเน้นอ่านทุกวันอ่านทุกคืนนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าการทำให้มันสม่ำเสมอมันเป็นเรื่องปกติครับแล้วเราก็จะชินในการเตรียมตัวครับพี่ก็มีเวลาในช่วงกลางคืนทุกคืนพี่ก็นั่งอ่านหนังสือครับแต่บางคืนมันก็รู้สึกท้อแต่พี่อยากบอกว่าในระหว่างที่เราเราวิ่งคนอื่นเดินนี่แหละครับ สิ่งที่จะทำให้เราสำเร็จครับเพราะว่ายิ่งยิ่งเราวิ่งยิ่งเราเติมความรู้เข้าไปมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งยิ่งใกล้ความสำเร็จมากเท่านั้นครับ แล้วก็อยากจะฝากให้น้องๆนะครับ ตั้งใจ ทำให้มันดีที่สุดครับเพราะว่าถ้าเราทำดีที่สุดก็ไม่มีอะไรต้องไปเสียใจหรือเสียดายครับ สุดท้ายครับพี่อยากจะฝากน้องๆครับ ถ้าน้องๆรู้สึกเหนื่อยหรือท้อนะครับ แค่นอนพักครับนอนพักคืนเดียวมันก็หายแต่ถ้าน้องๆ สอบไม่ติดนะครับนอนพักกี่คืนมันก็ไม่หายครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนักเรียนเตรียมทหารธนวัฒน์กาญจนานุกูลนะครับ ชื่อเล่นชื่อเสี่ยวเหยินครับ พี่อยู่เหล่าตำรวจนะครับสำหรับการเตรียมตัวของพี่นี้ พี่ใช้วิธีการทำข้อสอบไป แล้วก็สงสัยข้อใดก็ให้เพื่อนสอนครับ การทำข้อสอบของพี่ก็ทำวิชาที่ตัวเองถนัดก่อนแล้วค่อยไปทำวิชาที่ตัวเองไม่ค่อยถนัดครับ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่ทำวิชาที่ตัวเองถนัดเร็วกว่าแล้วค่อยไปทำวิชาที่ตัวเองไม่ถนัด ข้อคิดของพี่พี่มีสองข้อคิดก็คือรู้งี้กับดีนะครับ รู้งี้คือเหมือนพี่สอบไม่ติดชั้นตอนม สี่ กับม ห้า พี่ก็จะมานั่งคิดว่ารู้งี้ตอนนั้นพี่อ่านหนังสือดีกว่าครับ กับดีนะเหมือนพี่ให้เพื่อนสอนครับดีนะ ตอนนั้นพี่ให้เพื่อนสอนพี่ถึงมีจนถึงทุกวันนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องๆตั้งใจจริงๆที่จะสอบเข้าก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับ เพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ครับ ถ้าเราตั้งใจมากพอครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนักเรียนเตรียมทหารชาวนัทจันอิ่มชื่อเล่นชื่อนิวนะครับพี่นะครับก็เคยเดินเส้นทางเดียวกับน้องมาก่อน พี่ก็เป็นคนที่สอบสองปีเหมือนกันปีแรกพี่ตั้งใจสอบแต่ว่าความพยายามของพี่นั้นยังไม่มากพอพี่เลยแก้ตัวใหม่ในปีที่สองมุ่งมั่นตั้งใจเพียรพยายามทั้งในด้านอ่านหนังสือ พละศึกษาและการสอบสัมภาษณ์ พี่อยากเตือนน้องๆว่าไม่อยากให้น้องๆประมาทจงรักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตเป็นคติของตำรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอย่าประมาทไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนชีวิตส่วนตัวหรืออะไรครับแล้วก็อีกอย่างที่จะฝากก็คือพยายามใช้ชีวิตกับครอบครัวมากๆเรามีพ่อแม่พ่อแม่เราอยู่กับเราเราควรจะแสดงความรักที่มีต่อท่านรักท่านให้มากๆมีอะไรช่วยเหลือท่านเสมอบางสิ่งบางอย่างที่เราช่วยเหลือท่านนะครับก็เปรียบเสมือนเป็นบุญคุณหนุนให้ช่วยเราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจนะครับ สุดท้ายนี้พี่ก็อยากฝากถึงน้องๆนะครับว่าโรงเรียนเตรียมทหารไม่ได้มีไว้รองรับคนที่เก่งเพียงอย่างเดียวแต่โรงเรียนเตรียมทหารมีไว้รองรับคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเพียรพยายามมีความขันติอุตสาหะความเพียรพยายามดังที่คำกล่าวของอาจารย์ได้เคยกล่าวไว้ครับคือลิขิตฟ้าหรือสู้มานะตนครับที่ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับที่ใฝ่ฝันอยากเข้าโรงเรียนเตรียมทหารและขอให้ทำมันให้ถึงที่สุดแล้วไปเจอกันในโรงเรียนนะครับขอบคุณครับ
พ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้า กูเล่าหวังเจ้าสร้างชื่อ กูเล่าหวังเจ้าสร้างชื่อชาติหวังกำลังฝีมือเจ้าคือความหวังทั้งมวล